แดนเราต้องหากุญแจเพื่อออกจากที่นี่ให้ได้ ในนี้มันน่ากลัวมาก อยู่ใกล้ฉันไว้นะ โอ้ มีตู้เซฟด้วยอะ มันถูกล็อก ทั้งหมดถูกล็อกหมดเลย
Yes!
โอ้ดูนั่นสิ มีกุญแจอยู่ในกล่องแน่แน่ มาดูกันว่ามีอะไร ฉันจะหากุญแจมาเดี๋ยวนี้ เออน่าขยะแขยงอะ มันขยับได้ด้วยอะ แต่ฉันต้องหากุญแจให้ได้ โอ้ฉันเจอมันแล้วเอ้ยน่ากลัว มันคือหนอน
All right,
โอ้อย่างน้อยฉันก็เจอกุญแจ เยี่ยม อืมแล้วในตู้เซฟนี่มีอะไร แม่จ๋า ใครมารบกวนฉันปิดประตู ฮะแดนมีหัวกินแล้วในเซฟอะ อย่ามาหลอกกันเลยนะ เดี๋ยวฉันจะดูเอง ปิดประตูซะฉันจะนอน แม่จ๋าฉันกลัว ฉันบอกเธอแล้วโอ้ โอ้ดูสิมีกล่องใหม่มาแล้วด้วย ครั้งนี้จะเป็นอะไรนะมาดูกัน แต่ครั้งนี้ตาเธอ Oh my god. เออ ฉันไม่อยากรู้เลยเออ มีบางอย่างขยับอยู่ในนี้อะโอ้พระเจ้า อย่ากินฉันนะ แต่ยังไงต้องหากุญแจให้เจอ กุญแจอยู่ไหนอะอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ขอโทษนะคุณงูแต่ไม่อยากรบกวนเลย โอ้อยู่ไหนอะ เอ๊ะ โอ้มันอยู่นี่เองเฮ้ยขยะแขยงอะแต่ฉันได้กุญแจแล้ว เราต้องเปิดตู้เซฟกันดีกว่า ฉันรู้สึกได้ว่าต้องมีกุญแจอยู่ห้องนี้แน่ๆโอ้ไม่นะ ฮะฮะเธอชอบกุญแจดอกนี้ไหม แดนเธอชอบปะ เธอเลือกตู้เซฟผิดแล้วล่ะ เธอไปดูกล่องดีกว่ากล่องมาใหม่แล้ว ก็ได้สิดู โอ้อะไรอะรู้สึกแปลกๆอะ บางอย่างที่มันลื่นๆเอ้ยแม่จ๋าฉันหวังจะไม่ใช่น้ำมูกนะ โอ้ได้โปรด โอ้ ฉันเจอกุญแจแล้วล่ะ มันอยู่ในนี้ เอ๊ะน่าขยะแขยงมันคือน้ำมูกจริงๆหรือเปล่า
Okay.
ช่างเถอะลืมมันไปแล้วไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า ในนี้ต้องมีอะไรเจ๋งๆแน่นอน มาดูกันกุ๊กกูมีใครอยู่บ้างอ้าวแม่จ๋าฉันถูกค้างคาวโจมตีอะช่วยด้วยช่วยฉันทีแดนฉันคิดว่าฉันเลือกผิดตู้แล้ว โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันต้องไปหากุญแจแล้วเหรอ ก็ได้อะขอให้มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะโอ้มีบางอย่างเลื่อนๆอยู่ข้างในนี้ ฉันไม่รู้มันคืออะไร แต่มันทำให้ฉันรู้สึกแย่ มันดูเหมือนสมองเลย ฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยอ๋อกุญแจอยู่นี่ไง แล้วเมื่อกี้คืออะไรอะ คิดไปนะแต่ฉันจะเปิดตู้เซฟเอง และข้างในคือ โอ้ว้าวรถเข็นเด็กน้อย น่ารักจังเลย และใครนอนอยู่ในนี้นะ แม่จ๋า มันคือโครงกระดูกเล็กๆอะ เอามันออกไป เออ มีกล่องใหม่มาแล้ว
Okay.
เราใกล้จะถึงความจริงแล้ว เออ ครั้งนี้เธอต้องหากุญแจให้เจอนะ ไม่มีปัญหา มีบางอย่างที่นุ่มแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมในนี้ด้วย โอ้ฉันคิดว่ากุญแจอยู่ข้างในนะ เราต้องเจาะมันเข้าไป รู้สึกเหมือนเจลลี่เลยอะอ๋อฉันรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันเจาะได้ยากจริงๆ ฉันกำลังเข้าใกล้กุญแจแล้ว อ๋อ นี่ไงกุญแจ โอ้เย่อีมือเหนียวจัง และอะไรอยู่ในตู้เซฟนะ เราไม่ไหวแล้วอยากรู้ โอ้แดนช่วยด้วยฉันถูกลากลงไปนรกอะช่วยด้วย ฉันไม่อยากให้เธอไป ออกมานะ ตีเลยตีเลยเฮ้ยเธอโอเคมะ เยี่ยม งั้นแล้วกล่องต่อไปมาแล้ว เราต้องไปหากุญแจ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย แม่จ๋า นี่มันเหมือนหนูเลยฉันจำได้ ฉันกลัวหนูที่สุดนะ เร็วเข้ามิสเตอร์เมาส์ฉันแค่อยากได้กุญแจ อย่ากัดฉันนะ เจอกุญแจแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่นะ นี่ไม่ใช่กุญแจ เอามันออกไป เฮ้อแล้วกุญแจอยู่ไหนอะโอ้ยอยู่นี่เอง ไหนที่สุดมาเปิดตู้เซฟกันดีกว่า พร้อมหรือยัง อะไรอยู่ข้างในอะเออ มีอาฉันถูกน้ำสาดอะหวังว่าจะไม่ใช่เลือดนะทำไมของเราถึงเป็นสีแดงอะมันคือเลือดหรือเปล่าเนี่ย ฉันกลัวเลือด มีอาตื่น แล้วเข้าตื่นสิตั้งสติก่อน เธอคือคนต่อไปที่ต้องไปหากุญแจนะ
Could you please?
เออก็ได้ไม่มีปัญหา หวังว่าคงไม่มีของน่ารังเกียจอยู่ข้างในอีกแล้วนะ เออมีบางอย่างที่กลมๆแล้วก็ยืดหยุ่นด้วย รู้สึกเหมือนว่ากำลังเจาะหัวใครสักคนเลยอะมันคืออะไรอะอืม ต้องขุดไปเรื่อยๆโอ้เมื่อไหร่จะเจอกุญแจนะ อ๋อ นี่ไงกุญแจ ไปเปิดตู้เซฟกันเลยดีกว่าน่าจะเป็นกุญแจสำหรับตู้เซฟตู้นี้แหละ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ เออดูเหมือนปุ่มอะไรสักอย่าง แดนอยากกดไหม เอาเลย เออ เธอกดดีกว่า ก็ได้กดแล้วนะ เอออะไรกันเนี่ยแม่จ๋าให้ตาย ฉันถูกลาดด้วยของเหลวเยอะมากเลย หวังว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ เออ แดน มีกล่องใหม่มาแล้ว ไปเปิดแล้วเข้า เออ ฉันต้องเปิดอีกแล้ว เอาล่ะมาดูกันว่าอะไรข้างในในนี้ไม่อะไรขยับได้อีกแล้ว แต่กุญแจอยู่ที่ไหนอะเออ เออ เออ ฉันอยู่ไหนอะอ๋อเจอแล้ว แต่อะไรอยู่ข้างในอะเอาไม่นะ สิ่งนี้ที่ฉันกลัวมากกว่าหนูก็คือแมลงสาบขนาดตัวใหญ่เท่ากับนิ้วของฉันเลยอะตอนนี้ต้องรีบไปเปิดตู้เซฟแล้ว อะไรอยู่ข้างในนะโอ้โอ้มีอามีอาเออฉันพยายามจะไม่ขยับ แต่มีแมงมุมขนตัวใหญ่อยู่บนหน้าฉันนะ เอาออกไปที แดน มันคือแมงมุมตัวใหญ่มากเลยอะจบกัน มันต้องกินฉันแน่ๆทำยังไงดี ฉันสลัดมันออกแล้วน่ากลัวมากไม่เอากล่องมาแล้ว อีกแล้วมันมีกี่กล่องกันนะ ฉันหวังว่ามันจะไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างใน เอ๊ะมีบางอย่างเลื่อนๆอีกแล้วทำไมฉันถึงเจอเรื่องน่าขยะแขยงอะ เอาล่ะเราต้องตั้งใจหากุญแจ สัมผัสมันทำให้ฉันนึกถึงอึเลยอะ น่าขยะแขยงจริงๆดีนะไม่มีกลิ่นเหม็นงั้นก็ดีโอ้ฉันพบกุญแจแล้วเอ๊ะนี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดใช่ไหมะ โอ้มันคือช็อกโกแลตวิเศษไปเลยอร่อยมากอย่างน้อยก็มีสิ่งดีๆอยากลองไหมแดน ก็ได้ไม่เป็นไรตอนนี้จะเปิดตู้แล้วนะ อะไรอยู่ข้างในนะต้องเป็นของดีแน่ๆอืมมาดูกัน โอ้มันคือฟักทองงั้นเหรอ ฉันบอกแล้วมันดีฟักทองจะไม่ทำอะไรเราหรอก อะไรอยู่ข้างในอะ มีอ๋อกุญแจอยู่ข้างใน เราจะได้ออกไปจากคุกนี่แล้วในที่สุดเย้ เย้เราได้ออกจากห้องนี้แล้วออกไปกันเถอะ ฉันหวังว่าเราจะลืมเรื่องนี้เหมือนฝันร้ายนะ มาลองเปิดกันเถอะ เย้มันได้ผลล่ะ รีบออกไปกันเถอะเย้ อ่ะไปกันเลย สวัสดีมีอะไรช่วยไหมครับ โอ้โหเธอสวยอะไรเบอร์นั้นน่ะ อ๋อวันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆเลย ฉันสวยและก็โสดมากสวัสดีนะหนุ่มๆเป็นยังไงกันบ้าง รู้ไหมปู่รู้สึกหายป่วยทันทีเลย รู้สึกกระปรี้กระเป๋าเหมือนเด็ก แต่ถ้ามีเพื่อนร่วมห้องแบบเธอนะ หนุ่มๆใจเย็นก่อนสิฉันต้องไปหาเพื่อนแล้วค่ะ บอกทางฉันได้ไหมคะ อ๋อมีคนล้มตรงนั้นน่ะ ช่างเถอะฉันไปเองดีกว่า ไปก่อนนะ สวัสดีแดน นายอยากเห็นอะไรมะ เธอชอบมันหรือเปล่า ใช่ใช่มันคือหนูแฮมสเตอร์เพื่อนรักของนายในลูกบอลไงบอกมันจะให้นายดีขึ้นเร็วๆนี้นะ อะไรกันนะไม่อยากจะเชื่อเลยหลอกลวงกันนี่ ไปเล่นโทรศัพท์ต่อดีกว่า เป็นวันดีๆในการทำงานหยุดก่อนเอาสัตว์เลี้ยงไปไหนที่นี่คือโรงพยาบาลนะสาวน้อยเราไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาเพราะงั้นฝากกระต่ายไว้ตรงนี้ก่อน เยี่ยมมากมันจะรอเธออยู่ตรงนี้นะ แล้วเธอเป็นอะไรมา อะไรกันห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปงั้นเหรอแล้วฉันทำยังไงกับสตีวี่อะสุนัขสัตว์เลี้ยงของฉัน บางทีถ้ามือไม่เจ็บขนาดนั้น ไม่มันเจ็บมากเอาล่ะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ไอเดีย ฉันจะแกล้งทำว่าเป็นตาบอดแล้วสตีวี่ของฉันจะได้เข้าไปในฐานะสุนัขนำทาง ตอนนี้มาทดสอบกัน เออเออสวัสดีฉันมองไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นจริงๆนะ เอ๊ะใครอยู่ชั้นการนายเป็นใคร โอ้นายตาบอดหลอกล้องั้นผ่านไปได้ รู้สึกแย่จังเลย โอ้ลูกบอลหล่นนะ หยุดนะสตีวี่ไม่นะ เด็กนิสัยเสียพอกันทีสตีวี่จะจัดการนายเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จะไม่มีขนม เขาหายไปไหนแล้ว ฝากถือหน่อยครับ ผมต้องไปตามจับเจ้าสีขาหยุดนะ พอทีแล้วเข้าแล้วเข้า สำเร็จ พวกนายมองเห็นได้ยังไงออกไปจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้นั่นกับหมาของนาย ต้องทำความสะอาดตรงนี้สักหน่อย โอ้สวัสดีครับมีลูกน้อยมาด้วยเหรอน่ารักจังเลยผมมีของเล่นให้ลูกน้อยด้วยนะ ดูนี่สิมาดูกัน เดี๋ยวก่อนนะเขานอนอยู่ โอ้ไม่นะสายไปแล้ว ใช่ในนั้นมีสุนัขอยู่ ขอโทษค่ะฉันต้องไปเช็คร่างกายนะแต่ฉันกลัวการอยู่คนเดียวเป็นไปไม่ได้จริงๆหรอให้ฉันไปกับมันนะ เข้าใจแล้วค่ะก็ได้คุณจะไม่เห็นเราอีก แต่ฉันยังมีของเล่นอยู่เลย หยุดนะเธอจะไปไหนกันเดี๋ยวก่อนนั่นมันหนูตะเภาใช่ไหม หยุดเลย ส่งมาเดี๋ยวนี้เพราะที่นี่ไม่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้ามา เสียใจด้วยฉันไม่ได้สร้างกฎเอง เธอจะได้คืนหลังจากพบแพทย์เสร็จแล้ว ห้ามเอาสัตว์ไปงั้นเหรอ ฉันทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันไปไหนไม่ได้ถ้าไม่มีแมลงสาบที่น่ารักของฉันนะ โอ้ในขณะนั้นถูกตัดจนน่วมเลย แต่เขาทำให้ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว ฉันจะพันผ้าพันแผลรอบหัวแล้ววางขวดแมลงสาบไว้ปิดตรงนี้ และบุรุษพยาบาลจะไม่เห็นฉันแน่นอน โอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บจัง สวัสดีครับทำไมอะไรมา โอ้โหหัวปูดขนาดนี้ฉันเคยเห็นแต่ในการ์ตูนนั่นเนี่ย เข้าไปได้แล้ว โอ้ยปวดหัวจังเลยสวัสดีค่ะคุณย่า คิดว่าหัวหนูปูดงั้นเหรอทุกคนเชื่อสนิทเลยแต่นี่คือสัตว์เลี้ยงของฉันต่างหากมันคือแมลงสาบน่ารักมากๆฉันไม่สามารถอยู่โดยไม่มีพวกเขาได้มันทำให้ฉันดีขึ้น คุณย่าจะไปไหนคะ มันไม่เป็นอันตรายนะ สวัสดีคุณพยาบาลผมมาเช็ดแผลนะและมีเพื่อนมาด้วย เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปไม่ได้กันเหรอ ฝันร้ายชัดๆเลยถ้ารู้มาก่อนจะไม่มาโรงพยาบาลนี้เด็ดขาด นี่มันใจร้ายมาก อะไรนะห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอแล้วป้าของฉันล่ะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วอ๋อจริงด้วยฉันนึกไอเดียจริงๆได้ฉันเทปลาในถุงน้ำเกลือแบบนี้และพวกเราจะสามารถเข้าไปได้แน่นอนเขาต้องไม่สังเกตเห็นด้วย แต่ฉันจะแกล้งเป็นว่าฉันไม่ใส่น้ำเกลือ เอาไปแขวนไว้ตรงนี้ และจากนั้นก็ไปลองกัน โอ้สวัสดีค่ะฉันรู้สึกแย่จังเลยอะ อะไรกันเนี่ยน่าสงสารจังเข้าไปได้ สวัสดีค่ะคุณปูฉันเป็นรูมเมทคนใหม่นะคะ และฉันเอาปลาของฉันผ่านเข้ามาได้ด้วย ตอนนี้ย้ายพวกมันกลับไปที่ที่คุ้นเคยกัน โอ้อาการไอของฉันมันทรมานจริงๆต้องดื่มน้ำสักหน่อย โอ้นี่มันอะไรแปลกๆอะ พระเจ้าฉันดื่มปลาเข้าไปจริงๆเหรอแย่ที่สุดเลยมันเป็นของเธองั้นเหรอ ที่นี่ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะน่าขยะแขยง พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย เธอพาตัวอะไรเข้ามาในโรงพยาบาล เธอสับสนหรือเปล่าคลินิกสัตว์อยู่ข้างๆนะ ไม่ใช่ตรงนี้ นี่เป็นโรงพยาบาลสำหรับคน ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว ฉันต้องการวีอาร์หนูของฉันในนั้นด้วย ฉันมีไอเดีย เธอฉลาดมากใช่ไหม งั้นเธอจะไปที่ห้องฉันผ่านช่องระบายอากาศนะ เหมือนสายลับไง สวัสดีค่ะ ฉันไม่มีสัตว์เลี้ยงจริงนะ มีอะไรอยู่ใต้หมวกหรือเปล่า ไม่มีอะไรเลยนะคะ อ๋อและอะไรอยู่ในกระเป๋าของเธอ มาดูกันชีสเหรอ เธอเอามาทำไมเนี่ย
Oh.
มีรูด้วย แปลกจังเลยที่เธอกินมันนะ เอาล่ะ ไม่มีสัตว์ก็ผ่านไปได้
Thank you.
สวัสดี ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของเธอนะ รอแป๊บนะ ฉันต้องไปเจอเพื่อนก่อน มีอา มีชีสรอเธออยู่ตรงนี้นะ มาเอาชีสแล้ว เธอฉลาดจริงๆ มาคนเดียวก็ได้ แถมมาถูกห้องด้วย สุดยอด กินชีสเยอะๆ ใกล้จะเปลี่ยนกะของฉันสักทีหยุดก่อนนะ ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาและแฮมสเตอร์ก็เป็นสัตว์เลี้ยงหน้าขน ฝากไว้กับเราก่อนนะแล้วมาเจอกัน อะไรนะ ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอ หอยทากก็ห้ามสิฝันร้ายชัดๆต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเลซี่ของฉันต้องไปกับฉันด้วยนะ โอ้ ฉันคิดว่าเป็นเชฟน่าจะช่วยได้ หรือพูดถูกก็คือหม้อกับรถเข็น เราต้องแอบไปเอาหยิบชุดแล้วก็รถเข็นไปอย่างเงียบๆ ซ่อนหอยทากไว้ตรงนี้ แล้วก็ปิดด้วยโจ๊ก และไปกันเลย เอาชุดไปด้วย โอ้ เธออีกแล้วเหรอ วันนี้เรามีอะไรกิน
Could you please?
มันคืออะไรนะ เอ้ย โจ๊กเหรอ น่าขยะแขยง ฉันจะกินขนมเอาไปให้คนไข้ดีกว่า
Thank you.
โอ้สำเร็จ
Oh.
ทำไมเธอไม่ชอบกินโจ๊กกันนะ เดี๋ยวฉันเสิร์ฟอาหารอร่อยๆให้เธอจะหายป่วยเร็ว นี่คือยาที่ดีที่สุด กินให้อร่อยเลยนะ อ๋อเลสซี่ของฉันอยู่นี่เอง ฉันคิดถึงเธอมากๆเลย โอ้ ในนี้ร้อนจังเลย หยุดก่อน เธอจะไปไหน ห้ามนะ เต่าเหรอ แปลกมาก ส่งมาเลยถึงเข้าไปได้ เดี๋ยวเราจะดูแลจนกว่าเธอจะตรวจเสร็จ เร็วเข้า อะไรนะห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอ แต่ปาสคาลไม่สามารถอยู่โดยไม่มีฉันแม้แต่นาทีเดียวนะ เราแยกจากกันไม่ได้นะคิดสักอย่างแล้ว จริงด้วยฉันต้องการซ่อนมัน ปาสคาลนั่งอยู่บนหัวของฉันก่อนนะ เราซ่อนเธอไว้ใต้หมวก และก็มีผ้าพันคอด้วย เยี่ยม เท่านี้ก็แอบไปกันได้ แกล้งทำว่าเป็นไข้หวัด เออหนาวจังเลย ฉันอุณหภูมิตั้ง สามสิบเก้าจุดเก้า แน่ โอ้สวัสดีค่ะคุณพยาบาล ฉันต้องการหมอ ด่วนเลย ไม่มีสัตว์ด้วยแค่เป็นหวัด
Thank you.
งั้นเข้าไปเลย เธอไม่มีสัตว์จริงๆ แต่วันนี้หลายคนพยายามเอาสัตว์เข้ามาแต่ฉันก็จับได้หมดนะ เดี๋ยวก่อนนะ มีกิ้งก่าอยู่บนหัวของเธอได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้ ทำไมต้องทำตัวแบบนี้ในกากของฉันเนี่ย จะมีใครเอาช้างมาไหม อะไรกันเนี่ยทำไมพิซซ่าถึงเล็กขนาดนี้ ส่วนของจอนขนาดปกติ ใช่แล้วฉันโชคดีกว่าไง โอ้ว้าวโคอี้มีพิซซ่าใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรอ เช็ดแว่นซะก่อนเลยนะ พวกเธอเคยเห็นพิซซ่าแบบนี้มาก่อนไหมนี่สิของจริง แต่ว่าของเอมม่าจะได้กินก่อนนะ ใช่แล้วล่ะ มาลองกัน ฉันไม่อิ่มด้วยซ้ำแต่กินหมดแล้วอะ
Oh, man!
ท้องของฉันยังว่างเปล่าอยู่ด้วย ใช่ใช่พิซซ่ามันเล็กสุดๆจะไม่อิ่มนะสิ โอ้จริงด้วยฉันต้องเริ่มกินพิซซ่าแล้ว มาลองกัน ชีสยืดสุดๆเลย ดูสิ แล้วก็อร่อยมากด้วย เอมม่าอย่ามาขโมยของฉันเด็ดขาดเลยนะ ฉันนับทุกชิ้นแล้ว กลับมากินต่อกันเลยดีกว่า วางทั้งหมดทับกันเพื่อให้คนหิวแถวนี้มาขโมยไม่ได้ อืม ฉันจะกินหมดแล้ว ตอนนี้โคอี้เริ่มลองได้แล้ว ได้อยู่แล้วนะ งั้นมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกัน โอ้ อร่อยเกินบรรยาย อิ่มไปตลอดทั้งปีแน่นอน เสียใจนะเพื่อนๆ แต่นี่มันสำหรับฉันคนเดียว ฉันไม่แบ่งหรอก ชิ้นแรกจะหมดแล้ว ชิ้นต่อไป ท้องของฉันมีพื้นที่พอสำหรับทุกชิ้นเลย แม่จ๋า เธอจะกินช้าๆนะโคอี้ เอาไปยัดที่ไหนกันเนี่ย โอ้ไม่นะท้องของฉัน มันใหญ่มากเลย พวกเธอหัวเราะอะไรกัน เอมม่าช่วยฉันด้วย งานนี้เหมาะกับฉันมากเลย ไปกันเถอะโคอี้ วิ่งตามฉันมาเร็วเข้า เอาล่ะโคอี้นี่คือลู่วิ่ง ลู่วิ่งนี่คือโคอี้รู้จักกันไว้ใช่ไหม งั้นเป็นเพื่อนกันแล้ว เร็วเข้าเริ่มได้ เร็วเข้าอย่าขี้เกียจ ตั้งค่าความเร็วแบบกลาง แล้วก็วิ่ง เร็วเข้าเร็วกว่านี้ เห็นนี่ไหมพิซซ่าชิ้นนี้นะ เอามาให้ฉันกินได้ไหม มันน่ากินสุดๆเลย ฉันต้องไปหามัน เร็วเข้าเธอจะได้มันแล้ว ยกตัวสูงๆขึ้น เร็วเข้า จอนเธอพร้อมเห็นโคลอี้คนใหม่หรือยัง โอ้โห โคลอี้เธอดูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนซะอีกนั่นเนี่ย ถ้าอย่างนั้นต้องเซลฟี่เก็บไว้ซะก่อน แล้วนี่มันคืออะไรกัน นี่มันใส่ขนมงั้นเหรอ โคลอี้จะไม่อยากทำให้เธออารมณ์เสียนะ แต่มันคือมัชเมลโล่ โอ้จอน นี่มันมัชเมลโล่ที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย นี่เข้าใกล้นะ แต่อย่าจ้องมัชเมลโล่ของฉันด้วยรีบกินของตัวเองดีกว่า ดูเหมือนว่าฉันมีไอเดียฉลาดๆแล้วล่ะ ฉันจะเอามัชเมลโล่นั้นๆมาปรุง ได้รสชาติเข้มข้นมากขึ้น เอามัชเมลโล่ไปทอดในกระทะ และตอนนี้มันจะออกมา เยี่ยมมาก อืม อร่อยจังเลยอะ ตอนนี้พวกเธอกินต่อได้แล้ว เยี่ยมมากเลย ฉันอยากปิ้งมัชเมลโล่ของฉันเหมือนกัน ก่อนอื่นเสียบไม้ และเอาไปเผา โดยที่เผาเลย ใช้ความร้อนนิดหน่อย แล้วมันจะออกมาน่ากินสุดๆ ดูสิสีทองสวยมาก ตอนนี้ก็มาลองกัน อืม อร่อยสุดๆ จอนตาเธอแล้ว ฉันกินหมดแล้ว ในที่สุด ฉันมีไอเดียแจ่มๆด้วย เดี๋ยวฉันจะปิ้งมาร์ชเมลโล่ให้ทั่วอันเลย เราต้องใช้ไฟมากกว่านี้มากกว่านี้เออโอ้ดูสิสีสวยมาก แล้วก็กลิ่นหอมมากด้วยจะพอแล้ว เอาล่ะได้เวลาลอง ฉันกำลังจะไปหาแก ของอร่อยของฉัน อืม อร่อยเกินบรรยาย จอนเธอมันป่าเถื่อน ใช่ ฉันก็เป็นแบบนี้แหละ ดีหรือไม่ดีอะไม่สำคัญหรอกมันอร่อยมาก นี่มาอะไรกันเนี่ย มันคือถังป๊อปคอร์นของฉันเอง โอ้เย่ขนาดที่ฉันต้องการในนี้มีป๊อปคอร์นเพียบเลย เจ๋งสุดๆ โอ้ และของเธอล่ะ จอนดูสิ เป็นป๊อปคอร์นที่เล็กที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย แล้วไงล่ะ มันต้องอร่อยมากแน่นอน ฉันสามารถทำให้มันใหญ่ขึ้นได้นะ ใช่แล้วฉันมีลำแสงขยายส่วน ต้องลอง วางชิ้นทดลองตรงนี้ แล้วก็ใส่แว่นตาด้วย จากนั้นก็เปิดเครื่อง เอาล่ะเตรียมตัวให้พร้อม มันจะใหญ่ขึ้น เอาล่ะได้เวลา อะไรกันเนี่ย ได้ไง มันเล็กลงกว่าเดิมหรือเปล่า อืมเครื่องยังทำงานไม่สมบูรณ์แน่เลย ต้องมีตรงไหนผิดพลาดสักแห่ง งานประดิษฐ์อันนี้มันขยะชัดๆเลย ช่างเถอะกินแบบนี้ก็ได้ เอาล่ะเอมม่าเธอกินป๊อปคอร์นของเธอได้แล้ว เยี่ยมไปเลย งั้นมาลองกันก็ได้ ว้าว มันอร่อยมาก เดี๋ยวฉันจะกินทุกอย่างอย่างรวดเร็ว เอมม่าเธอกินแล้วเหนือแสง เอาล่ะชิ้นสุดท้าย เอ้ย ของอร่อยมักหมดเร็วเสมอเลย ตอนนี้ตาเธอแล้ว ในที่สุด ฉันได้กินของอร่อยของฉัน ฉันรักป๊อปคอร์นสุดๆเลย นี่ฉันเห็นก่อนนะฮ่าฉันเป็นนักกีฬาต้องเร็วอยู่แล้ว มันเยอะมาก ฉันอยากกินไปตลอดชีวิต ใช่ใช่แต่เธอช่วยโยนลงมามากกว่านี้ได้ไหม อะไรนะ ไม่ได้ยินอะไรเลยในหัวฉันมีแต่ป๊อปคอร์นนะ เพื่อนๆฉันอยู่ในนี้เองทุกอย่างปกติดี รับนะ อะไรอะพริงเกิลจิ๋วเหรอ จอนน่ะมันขี้แพ้นะ ฉันมีกระป๋องใหญ่หรือว่าไม่อะของฉันตั้งหากกระป๋องมันฝรั่งทอดยักษ์
No.
อะไรล่ะจอนเริ่มนะแล้ว เอาได้เลย แต่ว่ากระป๋องแบบนี้เปิดลำบากมาก ขนาดใส่แว่นตานั้นเนี่ย เอาละพร้อมแล้วโอ้เจ้าให้ตายเถอะ มันหายไปหมดเลย พวกเธออย่ามาหัวเราะฉันนะ เยี่ยมมาก ไอเดียจริงๆด้วยล่ะ เดี๋ยวฉันจะเอามันฝรั่งทอดออกมาจากกระป๋องก่อน เรียบร้อย ดูนี่นะ ฉันซื้อสเก็ตบอร์ดสำหรับนิ้วมันด้วย มันไม่เจ๋งเหรอแต่เฉพาะสเก็ตจิ๋วแบบนี้นะ เอาล่ะ พอฉันมีรองเท้าที่นิ้วงั้นก็ช่วยมันเอามันฝรั่งเข้าปากได้เลย เยี่ยมไปเลย เพื่อนๆฉันกินหมดแล้วล่ะ โคลอี้เธอไปต่อ ในที่สุด พวกเธอช้ามากเลย ฉันหิวสุดๆ ฉันจะเปิดกระป๋องเดี๋ยวนี้ มันอร่อยสุดๆเลยในนี้มีมันฝรั่งทอดน้ำมันล่ำด้วยสะดวกมากกว่านี้ให้ฉันยกมันขึ้นมา แบบนี้เลย เอาไม่นะ มันใหญ่เกินไปโอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย เพื่อนๆ ฉันทรงตัวไม่อยู่แล้ว ฉันจะล้ม ช่วยด้วย ดูเหมือนว่าจะมีมันฝรั่งเหลือ เอมม่ามากินกันเถอะ เร็วเข้า นี่ต้องเป็นสถิติของเบอร์เกอร์ที่เล็กที่สุดในโลกแน่เลย ส่วนฉันมีเบอร์เกอร์ขนาดธรรมดา มีใหญ่กว่านี้ไหมนะ แน่นอนว่ามี ดูเบอร์เกอร์อันใหญ่ๆนี่สิ อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเขาที่ฉันได้เล็กที่สุดนะโชคร้ายเป็นบ้าเลย แต่ฉันมีวิธีเจ๋งๆแล้วในการกิน จากวัสดุทั้งหมดที่มีฉันสามารถสร้างหนังสติ๊กที่สุดเจ๋งได้ด้วย เรียบร้อย ตอนนี้พวกเราจะได้เห็นเบอร์เกอร์กระโดดเข้าปากของฉัน พร้อมไหม จะรับแล้วนะรับรับรับได้แล้ว อืม พวกเธอเห็นไหม เห็นหรือเปล่าโคลอี้ตาเธอแล้ว เยี่ยมเลย ได้เวลาปลุกความหิวโหยในตัวฉันออกมาแล้ว อืม มันทั้งฉ่ำและอร่อยสุดๆ ฉันชอบเบอร์เกอร์มากๆ พวกเธอหน้าจะสะอาดไหม เธอตลกจังเลยมีหนวดด้วย เยี่ยมมันก็ตาเอมม่าแล้ว ด้วยความยินดีเลย แต่ว่าตะลองมันยังไงดีอะมันใหญ่มาก จริงด้วย ฉันมีค้อนใหญ่ๆอยู่ แบบนี้ต้องทุบมันให้แบน เรียบร้อย ขนาดพอดีเลยงั้นก็มาลองกันได้ ต้องรีบแล้ว ดูพวกเธอ มาอร่อยมากเลย นี่มันเกินบรรยาย ฉันอิ่มแล้วล่ะ อะไรกัน ทำไมฉันถึงได้โดนัทชิ้นเล็กขนาดนี้ แล้วคนอื่นล่ะ ในที่สุดฉันก็โชคดี โดนัทชิ้นใหญ่ เดี๋ยวก่อนนะมันธรรมดา ของฉันสิโดนัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ฉันมีความสุขสุดๆ แต่โคอี้จะได้ลองก่อนนะ ฉันเหรอ ได้เลย ฉันก็ต้องกินได้เร็วขนาดไหน หมดแล้วล่ะ จอนเธอกินโดนัทของเธอได้แล้ว จริงปะแจ่มเลย มันต้องอร่อยสุดๆแน่ ฉันชอบโดนัทที่สุด ฉันสงสัยว่าเอมม่าจริงของตัวเองยังไงนะ เร็วเข้า ได้เลยตอนนี้แหละ การไปยิมไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะ เราแค่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนจะยกโดนัทขึ้นมา เลยแป้งเล็กน้อยบนมือ ให้ถูกต้อง จากนั้นก็ยกได้เลย จะยกแล้วนะ เย้ ฉันทำได้ เฮ้ อะไรนะ ออกไปนะ เอมม่ายังมีชีวิตอยู่ไหม ฉันยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าอยู่ในสวรรค์หรือเปล่านะ สับสนหมดแล้วที่นี่อร่อยมากเลย อร่อยจัง